ป้าดนางเอกไหม นางเอกไหมช่วงนี้แม่ก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาแท้ ต้องแต่งหน้าแต่งตาใช่ปะ
เสียงดนตรีศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเป็น สัญญาณว่า กำลังจะเตรียมตัวขึ้นทำการแสดง
พร้อมแล้วนะครับอีหลาพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ
ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อย
คลิปที่เท่าไหร่แล้ว21เตี๋ย
22
เป็นมือใหม่แล้ว
ป้าด ก้นเบาหวานขึ้นตาใกล้ตายแล้วเตี๋ย
ติด
เบาหวานขึ้นใกล้ตายแล้วถ้าคลิปไรเบาหวานขึ้นตา
มาอย่างได้หลุดนี่เผาอย่างเดียวนี่
เบาหวานใกล้ขึ้นตาแล้ว
ที่ฝากมาให้
ติดหนี1,500เด้อมือเด้อจะเอา1,500เด้อ น้อยมือเด้อจะเอา1,500ร่วมกัน
เงินทอง ทุกคนครับ มีน้ำใจให้น้องอิงนะครับ มาได้หลายครับ
ใช่
ลายเกิดเก่ง
ใช่ กินเขาวน้ำกันจังหน่อย
โอ้ยโจ๊กจะชุ่มในกระไร
น้ำตกน้ำตกหมูซื้อมากันกับตำบักทั่ว
สองสอง
ยัง แปดนะ
ก็ถ่ายสองสอง
สองสอง
เออ สองถ่ายสองคน
อ๋อ
เอาคนท่านแล้วทีเดียวเลย ตะเกียบ
21
นึกว่าพี่มาเดียวก็บอกกับใส่แขกกันกวนมา
อย่ามายุ่ง
ก็อย่ามายุ่งได้ไหมมาวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นมาก เอาชีวิตตัวเองให้รอด
ก็ที่รัก
ผากมึง
อันนี้ก็เป็นแฟนเขาอันนี้ก็เป็นพ่อเขา ก็เป็นแม่เป็นบางครั้ง
กูสงสารคู่ชีวิตมึงจังเลย มีหมองได้เป็นตะกิน
แต่ก่อนก็อึมมาก
เดี๋ยว
จะบอกว่า
เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปเหลือแต่กระดูก
เดี๋ยวละบ้าหลายอย่าง แม่สุภาพจะมาย่างพวกกันใช้ลายจุดขาลีบ เออนะแอดมินแม่สุภาพเนี่ย
มาแล้วครับโอ้ย
ไม่หน่อยรอดไปเป็นยังไง
เอาพอที่จะขาดละที
มี69,000อยู่สองคลิป
ไปแล้วจ้า ไปแล้วพ่อ
รายวัน129 บาทนะครับ มันมา
ละ30ชุดเนาะ
สุดยอดอลังการงานสร้าง
ถ่ายคลิปนี่ก็พักแล้วล่ะมะเดี่ยวเอ้ย
ฮะ
ถ่ายคลิปนี่ก็พักแล้วล่ะ ได้แมวพักแมว เดี๋ยวเราจะปลา ฮะเดี๋ยวเราจะปลาบ่ เออ จะปลาตลอดมา
ปาด นางเอกน้อยแหม่ น้องโซเฟียเปียผม
มันไม่ใช่เปียเด้ มันคือทรงอะไรนะแม่ ไม่รู้ค่ะ ทรงตามใจแม่
ฮะ
แม่คิดอะไรได้แม่ทำอย่างนั้นเลย ให้ก็อาหารตามสั่ง
ดีแล้วดีแล้ว เออ
ไปถ่ายคลิปพี่อุ๋งอิ๋งลง
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอ
ล่างบ้านก็เป็นเหมือนจ้ะ นั่นที่ร้าน ร้านเห็นนะว่า
โอ้ยพี่น้องรถยนต์
ตอน
เสมอกัน 2-2 ครับ
แหกกันไหม ผีเสื้อออกผีเสื้อออกหน่อยน่ะ
ว่า
เสียงตบมือแบบ
ไม่เห็น
กำลัง
โอ้ย ยูทูบเบอร์น้อยไปไหนน้ำไทยใหญ่ไปไหน
เฮ้ยน้องโซเฟียแม่
พี่ขากล่อง
เป็นยูทูบด้วยเป็นตัวนี้ ไปเร็วไปเร็ว
ช่องอะไรนี่ช่องอะไร
โซเฟียเพชรลำแพงลำเพลิน Official ค่ะ
เออฝากพี่น้องซอยเชียร์อีหล่าหน่อยน้ำในเด้อ
โซเฟียเพชรบ้านแพง
ตากล้องมาใหม่ด้วย
ยูทูบเบอร์ตัวเล็กตามถ่ายพี่อุ๋งอิ๋งครับวันนี้
โซเฟีย
แต่ว่าคนอย่างคนนี้แม่นมาก
เอ้ยว่ากันอยู่หนองหงครับบุรีรัมย์ครับ
ใช้คลิปจะได้ก็ได้
อำเภอหนองหงบุรีรัมย์
อ่ะ
ยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วค่ะปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้ว
มาเด้อเห็นฝันเปล่าเอกเลยมาเห็นเปล่าเอก มาเด้อ
เอาสมีดเลย
เป็นกำลังใจให้กันค่ะน้องโซเฟียด้วยนะคะ ช่องแม่พวงเหรอลูก ช่องแม่ โซเฟียไม่บ้านแพงลำเพลิน Official
ฝาก พี่น้องเข้าไปเบิ่งนางเอก
ฝากด้วยนะคะ
หลายๆนี่
หลายหลายเลยจ้ะ
3 โมงเช้าพี่น้องครับคนใหญ่คิดฮอด
ติดตามคลิปได้ที่ช่องน้องโซเฟียเด้อมาเบิ่งคนไทยเลยติดอะไรจะได้เป็นกำลังใจหลานด้วย
เดี๋ยวจะยินดีมาแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้วันเกิดของบอสโจนะครับ พรุ่งนี้ทางช่องลำเพลิน OFFICIAL ครับ ไปน้ำหอมก่อนไหมไปเมื่อเนี่ย
พูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
สวยสวยมาก
แม่บีว่าตัดตั้งแต่มีแขนขาดเดียว
จ่ายเงินเพิ่นบ่เบิดบ่ลูก เพิ่นให้แขนมาข้างเดียว
เหือกสุดท้ายอีหลีมือเนี่ย ต้องได้ขวดไหมล่ะ แม่หน่อยสั่งมาอีกแล้วใช่ไหม
พูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะแม่บีว่าตัดตั้งแต่มีแขนขาดเดียว
สวยสวยมาก จ่ายเงินเพิ่นบ่เบิดบ่ลูก เพิ่นให้แขนมาข้างเดียว
เหือกสุดท้ายอีหลีมือเนี่ย ต้องได้ขวดไหมล่ะ แม่หน่อยสั่งมาอีกแล้วใช่ไหม
พูดเจ้าสเปรย์น้ำเงินเด้อ
แอลกอฮอล์บอก
เออ
สเปรย์ล้างมือบอก
อันเดียวกันปะ เอาอีหลาขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับ